สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เรามีกิจกรรมอ่านสร้างอาชีพมาฝากกันค่ะ ส้มตำ ทำได้ง่ายนิดเดียว วัตถุดิบของเราประกอบไปด้วยพริกสดค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะนาว กระเทียม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเส้นมะละกอค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงในครกนะคะ ตำพอหยาบค่ะ จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวตามลงไปเลยค่ะ ตำให้พอเข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าจะใส่ไปทั้งเปลือกหรือจะไม่ใส่เปลือกลงไปก็ได้ค่ะ เติมความเข้มข้นด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ปรุงได้ตามความชื่นชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ นำมะเขือเทศและเส้นมะละกอที่ได้เตรียมไว้นะคะ มาตำเคล้าให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติปรุงเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ตักส้มตำที่เราตำนะคะ จัดใส่จานค่ะ ตกแต่งจานให้สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่าลืมโรยท็อปปิ้งด้วยกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานให้กับส้มตำของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือส้มตำไทยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าส้มตำทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook Fanpage และ YouTube ของห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ